สวัสดีครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะวันนี้จะพามาดู Honda City หนึ่งจุด ห้า S ครับพี่ สภาพสุดยอดแค่ไหนไปดูพร้อมกันเลยครับ ครับผมมาชมพร้อมๆกันเลยฮะ คันนี้เป็น Honda City นะพี่นะ หนึ่งจุด ห้า S ปี สิบหก ครับสำหรับคนที่ชอบสไตล์สปอร์ตฮะ รถ City นี่จะเป็นทรงที่เป็นเอกลักษณ์อยู่อะพี่ ทรงสปอร์ตแต่งง่ายครับผม แต่งง่ายไม่กินน้ำมัน ผมบอกเลยนะ City เนี่ยมีจุดเด่นอยู่จุดหนึ่งเลยคือ ถ้าวิ่งยาวๆหรือไปต่างจังหวัดเนี่ยฮะ จะประหยัดน้ำมันมากเลย เพราะมีระบบ Eco ครับ ประหยัดน้ำมันฮะ เวลาหมายถึงว่าเวลาวิ่งยาวๆนะพี่นะ วิ่งยาวๆนะฮะ รองรับ อี แปดสิบห้า ด้วยบอกให้ฮะ สไตล์คันนี้สวยมากๆเลยพี่ดูฮะ สวยจริงๆครับพี่ ปี สิบหก ไม่น่าเชื่อเลย เบสท์ คาร์ ออโต้ เปิดตัวราคาแค่นี้ครับพี่ ผมบอกให้คันนี้สภาพดีจริงๆพี่ ใช้งานไม่เยอะครับพี่แสนนิดๆ แต่ราคาลดลงมาเยอะเลย อ้าว เดี๋ยวไปดูความหรูหราภายในพร้อมกันครับ ครับผมมาชมภายในพร้อมๆกันเลยฮะ มาดูความสปอร์ตครับ คันนี้มาในโทนเบาะสีน้ำตาลอ่อนนะพี่นะ เหมือนควันบุหรี่อะพี่ คลาสสิกมากๆเลยฮะ น้องกล้วยให้ดูฮะ สภาพดีมากๆเลยพี่ดู ให้ดูเลยฮะ ไร้ที่ติเลยฮะ สภาพดีจริงๆ สวยมาก ดูฮะ แบบเป็นอีกอารมณ์นึงเลยพี่ แบบคลาสสิกไปด้วย สปอร์ตไปด้วยฮะ ครับผม ดูเลย ตัวนี้เป็นปี สิบหก นะ หนึ่งจุด ห้า S ดูเลยฮะ เป็นไงฮะอังกให้ดูทุกมุมเลย ดู นี่ฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆหมดเลยนะพี่นี่ฮะ ดูฮะ นี่ฮะ ปุ่มที่ก้อยบอกระบบ Eco ฮะ เวลาวิ่งต่างจังหวัดยาวๆมันจะประหยัดน้ำมัน อ้าว ไปดูเลขไมล์แล้วไปดูห้องเครื่องยนต์พร้อมกันครับ ครับผม คันนี้เลขไมล์แค่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นโลพี่แสนเจ็ดหมื่นโลครับพี่ไม่เยอะเลย ผมบอกให้ราคาลงมาตั้งหลายแสนฮะ อ้าวมาดูเครื่องยนต์กันเลย มาดูเลยฮะ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆหมดเลยนะพี่นะ สภาพเดิมๆหมดเลยพี่ดูฮะเป็นไงฮะ นี่นะเคล็ดลับที่พี่บอกง่ายๆเลย ถ้าเครื่องยนต์หลวมมีปัญหาพี่ดู เวลาเครื่องยนต์ร้อนๆนะพี่นะ ดูฮะ ดึงออกมาเลยฮะ มันจะมีควันสวนออกมาเลย เบสท์ คาร์ ออโต้ทุกคันนะกล้วยรับรองเรื่องแบบนี้ไม่มีฮะ เป็นไงพี่ สภาพแบบนี้ราคาแค่นี้พอรับได้ไหมเอ่ย ครับ ผมกล้วย เบสท์ คาร์ ออโต้นะฮะ รถมือสองสวยๆ สภาพดีสภาพพร้อมใช้ คุณพี่สบายใจได้เลยนะฮะ เบสท์ คาร์ ออโต้ รถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นรถเจ้าของมือเดียว เพราะท่านผู้บริหารเราจะสั่งซื้อจากเจ้าของรถโดยตรงเลย ไม่ต้องไปวัดดวง ไม่ต้องไปประมูลเหมือนกับคนอื่นเลยฮะ บอกเลยนี่คือจุดแข็งของบริษัท เบสท์ คาร์ ออโต้ นะฮะ ผมบอกเลยเรามีทีมชงทีมช่างคอยดูแลทุกอย่างครับ บอกให้สบายใจได้เลย รวมไปถึงเรื่องธนาคารด้วย ไม่ว่าคุณพี่จะประกอบอาชีพอะไรอยู่ตรงไหนของประเทศไทยฮะ ออกกับ เบสท์ คาร์ ออโต้ ได้หมดฮะ เหนือสุดใต้สุดกล้วยส่งหมดแล้ว บางทีลูกค้ายังไม่เห็นรถเลย Fortuner เกือบล้าน ส่งหมดแล้วครับ รับรถสบายฮะกล้วยบอกเลยทำให้เสร็จทุกอย่างฮะ รวมถึงบอกต่อได้ตังค์ด้วยก็เหมือนกันครับ พี่แนะนำเพื่อนมาไม่ว่าอยู่ตรงไหนฮะ ได้ตังค์ฮะ ง่ายๆ อย่าทำให้เป็นเรื่องยาก เพราะสำหรับเบสคาร์อะไรก็ง่ายไปหมด วันนี้กล้วยเบสคาร์ออโต้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ